ค่ะ
เพราะบางครั้งตัวสารเหลวมันกินกระดูก
อ๋อ
ปัญหาคือเรายังเดาอะไรไม่ได้หมอ
ทุกคน โอเด็ตมาที่ Century Clinic มาเป็นลูกสาวหมอนก รอติดตามนะว่าโอเด็ตจะทำอะไรกับหมอนกวันนี้ดูดิ หมอนกอยู่ตรงนี้ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะทุกคนนะ โอเด็ตมาเป็นลูกสาวหมอนก โอเด็ตจะทำตรงนี้ ตรงนี้ หรือตรงนี้ดี <laughs> เดี๋ยวเราดูกัน ระหว่างรอคุณหมอ คุณหมอว่าให้มาทานอะไรเบาๆรอก่อน ไม่เบาแล้วจ้ะ บอกไว้ว่าอยากลดเขาเรียกว่าตีนผมแล้วก็เลาะสารเหลว
ค่ะ
แต่คุณหมอนกบอกว่าถ้าเลาะสารเหลวถ้าไม่ใส่เพจอ่ะมันจะบุ๋มหรือไม่สวยใช่ไหมเนื้อมันจะไม่ก็เลยอ่ะแล้วแต่คุณหมอเลยคุณหมอจัดการเลยก็เลยเป็นสามอย่างก็คือเลาะสารเหลวใส่เพจแล้วก็ลดขนาดหน้าผากลง
ใช่ อ๋อ ขนาดหน้าผาก โอ้ยแม่เล่าสิว่าตอนนั้นแม่ไปฉีดอะไรยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังก่อน
ก็สมัยนั้นเราเป็นกระเทยเด็กอะเนาะเรามีตัวแม่แม่เป็นคนแนะนำเงี้ยเติมปุ๊บขึ้นฟอร์ปั๊บเติมปุ๊บรับแขกปั๊บอุ้ยเราทำอาชีพอะไรอะ
ค่ะ
แล้ว
บริการบริการ
บริการ
กี่แบบอะไรยังไง
สวยมากอีคนเนี้ยดูดิ
แล้วก็
คนไหนแม่
แต่หน้านี้หาผัวมาเยอะแล้วนะลูกได้ผัวเยอะแล้วนะ
ก็หนู เรื่องด้วยใช่ไหมล่ะ
ก็ต้องหน้าใหม่ผัวใหม่หรือเปล่า
ใช่ไหมหน้าใหม่ผัวต้องเข้าแล้ว
โอเค
อะไรยังไงล่ะ
โหแม่ยังไง
ดูดิเบี้ยวมากเลยนะพา
แสนห้า
วันนี้จะเท่ากัน
ใช่เราจะสวยแล้ววันเนี้ย
โอเค
เกิดใหม่ละ
นะอีกใส่คร่าวๆไปก่อนพี่ว่าน่าจะเยอะอยู่น่าจะต้องถกขึ้นไป
เกิดมา
อ่าถ้าบางคนอ่ะต้องไปเปลี่ยนเป็นเพจรุ่น
ค่ะ
ซี ที สแกนเพราะว่าเพราะบางครั้งตัวสารเหลวมันกินกระดูก
ค่ะ อ๋อ
ปัญหาคือเรายังเดาอะไรไม่ได้หมอก็เลย
ได้ค่ะ
หมอก็เลยยังไม่อยากให้ไปลงทุนเยอะ
ค่ะ
ทำอันนี้ไปก่อนแล้วถ้าสมมติมันมีตำหนิมีอะไรที่มันจะต้องไปแก้ไขจากการที่ตัวสารเองมันไปมีอิทธิฤทธิ์กับกระดูกเราอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะทำออกมาแล้วมันอันนี้
ที่พี่ว่าได้มาก
ดูแลดีมากที่นี่ทุกคนเนี่ยพี่เขาไปส่งแล้ว แต่พี่เขากลัวผี หน้าตึงมาก
อันนี้จะเป็น ใบนัดนะคะ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะหนูเอาใบนี้มาเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็เจ็ดวันมาเปลี่ยนผ้าดาม
โอ้
แล้วก็สิบสี่วันตัดไหมนะคะ
ได้ค่ะโอเคขอบคุณค่ะ
เอ้เชิญ
ไป เสร็จแล้ว สี่ห้าชั่วโมงเนาะของหนูเมื่อกี้ สี่ห้าชั่วโมงประมาณนั้นเนาะ
เข้าเมื่อกี้ประมาณ
เสร็จแล้วอ่ะลูกตาตึงมากไป
แรงอ่ะ ของพี่โอเดตนะคะจะเป็นยาตัวไดคอกซ่าแก้อักเสบนะคะทานวันละสี่ครั้งครั้งละหนึ่งเม็ดนะคะเป็นก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นลดบวมนะคะครั้งละสองเม็ดนะคะวันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นนะคะหลังอาหารเหมือนกันแล้วก็ตัวนี้จะเป็นพารานะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แก้ปวดค่ะครั้งละสองเม็ดสี่ถึงหกชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สองตัวนี้เริ่มทานพรุ่งนี้ได้เลยนะคะส่วนตัวนี้ทานเมื่อมีอาการปวดก็คือ
อันนี้กินกินไว้เลยตัวนี้ก็ได้เนาะ
อ่าเมื่อเมื่อกี้กินก่อนเข้าห้องผ่าตัดไปแล้วช่วงประมาณสี่โมงใช่ค่ะก็นับไปอีกสี่ห้าหกเจ็ดประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้ก็ได้ค่ะส่วนตัวสองตัวนี้เริ่มพรุ่งนี้เช้านะคะ
อ๋อไม่ต้องกินก็ได้ใช่ไหมตอนนี้อ๋อโอเค อ่ะโอเคได้ ได้ค่ะ
โอเควันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ มากๆเลย ลูกค้าห้อยใส่เด็ดอีกแล้วทุกคนโอเด็ดหยุดงานห้าไอยอาทิตย์หนึ่งทุกคนเพราะว่ามาเลาะสารเหลวแล้วก็มาอะไรนะคะย่นหน้าผากลงให้มันเตี้ยขึ้นแล้วก็ใส่เพจทุกคนค่ะอ่าคุณหมอเขาให้หยุดงานประมาณเจ็ดวันเดี๋ยวถอดสายเดนแล้วก็จะทำงานปกติแล้วทุกคนใครอยากเลาะสารเหลวใครอยากเสริมเพจหน้าผากเสริมจมูกที่นี่เลย Century Clinic นี่หมอนกเป็นลูกสาวหมอนกแล้วทุกคนค่ะไม่ต้องสงสัยนะว่า <laughs> มาทำอะไรมาแก้สารเหลวเพราะว่าใครที่มีปัญหาใครที่เคยฉีดซิลิโคนเหลวสารเหลวอะไรมาให้มาที่นี่เลยใครเห็นคลิปนี้ฝากแชร์นะครับบอกบุญเพื่อนๆด้วยเพราะว่าอ่าเขาเรียกนะเขาจะได้มาเลาะสารเหลวใครที่มีปัญหาเหมือนโอเด็ตเงี้ยสารเหลวที่เคยฉีดมาตั้งแต่สมัยแบบสิบสิบกว่าปีอะไรเงี้ยแนะนำที่นี่เลยอ่า Century Clinic หมอนกนี่ทุกคนบรรยากาศที่นี่สะอาดสะอ้านมีผู้ชายอยู่ด้วยนะสองคนนะ <laughs> ไปลูกไปกลับบ้านเถอะชอบอันนี้มากเลยแชงเคอเรียไปบ๊ายบาย